่อนตะววนจะรับขอบฟ้าคนที่อยู่ใกล้แขมของบูมีงลายเนาะลงของสอกอยู่หากินเลี้ยงปากเลี้ยงทองไปเด้อพี่น้องไปไปไป,ไปหาอยู่กกินน้ำกันถือว่าตอนเวลาเดนนี้กับประมาณนั้นหกโมงแลวเนาะประมาณหกโมงยังเลยเนะ <c oughs> าะมาติดตามกันเนาะมาเน,นี่ผพนงานมาส <c oughs> ีได้สำเนีมาเน,นี่ยานกิษณาเป็นชิล่งแล้ว ่าแทกหน้ามึง่าหลึกซํำไหนพาดมาบังยาลงแล้วพนวมาตื้นอะไรพนว่าทางผู้วอว่าเดี๋ยวไปเบิ่งผู้วอนเนาะนะลงแล้วผู้อนนะเนว่าเตืนตื้นนึ่งพนว่าลองโดดลงไปถือมองไปนาำระรับความหลึกของน้ำบอนผู้บอนลงลงไปบางยานี่นะเรากำลังรอยอยู่นี่ประมาณสองเมตรนี่แหละอ้าวพายพระอาจารย์ผู้บอนมาเนี้ยพูดร้อยอังลองโยบไว้แล้ร้อยพูดมาพูว่าน้า น้ำตื้นตี้โห้ไปตี้ับบญยานตายนั่นกําลังกวดมองเข้าไปเนาะมาเบิงนํำกันมาลุนนำกัน,มา,น,น,กนมาสิได้เลบอเนาะสิมานลุ่นพวกเขามาบอกเคยหำมดงังเนาะอ้าวกวดบ้องเลยกะงมหอยไปน้ำเรามันี่มาแก่หอยน้ำจากสิได้หรือบบได้กะมาติดตามมาเบิงน้ำกันเรามื่อนี้เนาะเพราะว่าหาของแก้มยามแรงมือนี้วันวันเสาร์น้อยแล้วมืนอนี้ เป็นอะไรได้จําบ้างมึงซูรู้ซูรู้เฮ้ยกำลังสะสมน้อของแก้มแองนักไปหนาอีกของแท้นะเอา้าตะววนจะตกดินแล้วได้เวลากลับแล้วกลับเมื่องกินก่อนสำหรับเมมื้อนี้แม่นพวกเขาจะปิ้งปลา เลกอ่พัดหอยมัอนี่ผัดหอยเซ่บๆร้เนหอยเล็บมามาเบุงน้ำกันเนาะหลังจากใส่คีป้าแล้วเขาก็จะเอือบเอือบแล้วก็จะเอาหอยเล็บมานี้เนาะไปพัดอ๋อเขาต้องเกี่ยมเครื่องปรุงมีอย่างแน่จัาหน่อยไปติดตามน้ำกันว่าเขาจีมีอย่างแน่ในส่วนผสมที่เขาจะพัดอ๋อหอยมนันนี่หอยเล็บมาเสียบๆพี่น้องเลยมนันนี่มากินน้ำกันเด้อมัอนี่ บปรลายดอกเบิดเบียร์จักแก๊ปหนึ่งกับพ่อโปลายมืมอนี่สำนันกับเมานหนึ่งแล้วบอกว่าสำนีก็เมื่อไปจังวัดเดือนแล้วสลับล่างหนึ่งอ <c> ะ <oughs> กับปลาก่อนกับแบบยังไงยังนัวเกลือพ่อมาเบิ่งส,บสมบูรณ์ในการพัดหอยมือนี้มีเตาเกียบักเพชรกระเทียมซอสหอยน้ำตอกน้ำตาลเนาะแล้วก็ขาดไปเลคือพักบัวรพาสูตรของคน แต่ละคนเฮ็ดบ่คือกันเนาะโปรยหมักแบบใดก็จัดไปสําหรับหอยมักแบบนี้แบบบ้านๆอ่ะปิ้งปลาก่อนหลังจาก,กปากิ้งปลาแล้วเฮาจะจัดไปสําหรับการผัดหอยเล็บมลาแซ่บๆจัดไปเครื่องปรุงข้างนอลงอหอยลงโอ้ยขัดให้มันเข้ากันให้มันสุกห,หอยอ้าหลังจากหอยอ้าแล้วของเราจะเอาผักลงเนาะ นั่นก็คือพัดยังไอหน้องหูบอ่อสิบบอใครจัดไปพัดบัวรพาหอมๆพึ่ลงไปหลังจากนั้นแล้วสุกแล้วตักมาใส่ซามมากินกันพี่น้องมานี่ป้าถอดแสบอีลีฝากมู่เื่อนติดตามซองไม่เนเอ้อขอขอบใจ อย่าลืมกดไลค์กดสักสักใครหนี่ยเด้อ